ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรดสั้น 5 นาทีที่ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เป็นระบบเทรดสั้นที่ใช้ตัวของ Breakout กับ Retest สามารถที่จะใช้เทรดได้ทั้งทองคำ Forex หรือว่าคริปโต เหมาะกับมือใหม่ที่ต้องการที่จะเข้าใจการทำงานของการเทรดด้วยตัวของแนวรับและแนวต้าน ซึ่งตรงนี้คุณก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับ Time Frame อื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการ set up chart ก่อนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะอธิบายกฎเข้า buy เข้า sell และข้อควรระวังเมื่อคุณใช้ระบบนี้ในการเทรด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกสุดให้คุณเปิดกราฟตัวของ Trading View นะครับ ระบบเทรดที่เราจะใช้วันนี้ก็คือตัวของ Breakout กับ Retest ซึ่งธรรมดาแล้วตอนที่ราคามันมีการเคลื่อนไหวนะครับ เราก็จะได้ในส่วนทั้งแนวข้างบนนะครับ เป็นแนวต้านนั่นเอง และด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของแนวรับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยเราจะรอให้ตัวของราคามันสามารถที่จะทะลุด้านใดด้านหนึ่งออกไปได้ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราจะรอให้ราคากลับมาทดสอบที่แนวรับ หรือว่าแนวต้านเดิมอีกครั้งหนึ่ง เราถึงจะเข้าเทรดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคอนเซปต์หลักที่ใช้ในตัวของ Breakout Retest เดี๋ยวยกตัวอย่างทางด้านของขา buy กันก่อนนะ ขา buy สมมุติว่าตรงนี้เป็นในส่วนของแนวต้านนะครับผม ตอนที่ราคาทะลุขึ้นมาครั้งแรก มันเป็น ตัว บ่งบอกว่า ตอนนี้มีคนเข้าซื้อค่อนข้างที่จะเยอะ แต่เมื่อราคามันทะลุขึ้นมาได้ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเกิดการเทขายเกิดขึ้นทำให้ราคากลับมาทดสอบตัวของแนวต้านอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะเกิด การปรับตัวขึ้นอย่างแท้จริง อันนี้ก็คือในด้านของ buy นะครับ ในด้านของ sell ก็เช่นเดียวกันตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ ส่วนมากแล้วเมื่อราคาทะลุครั้งแรกเนี่ย ตรงนี้จะมีแรงขายค่อนข้างที่จะเยอะ พอราคาทะลุไปได้คนที่ถือ sell อยู่ก็มักจะปล่อยออเดอร์ออกทำให้ราคามักจะกลับมาทดสอบที่ตัวของแนวรับ แล้วเราก็จะค่อยเข้า sell เราก็จะใช้ตัวคอนเซปต์ตรงนี้ในการเทรดของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเทรดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างทางด้านของขา buy ให้ดูกันก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดในกราฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดต่ำสุดในกราฟ เมื่อเราได้มาแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อย เราก็จะทำการตีเส้นนะครับ เส้นเป็นเส้นตัวแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะ สองเส้นทั้งด้านบนทั้งด้านล่างแบบนี้ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอให้ตัวของราคามันมีการทะลุด้านใดด้านหนึ่งออกไป เมื่อราคาทะลุด้านใดด้านหนึ่งออกไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันควรที่จะกลับเข้ามาทดสอบตัวของแนวรับหรือว่าแนวต้านตรงนี้ก่อน เราถึงจะเข้าเทรดได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ จากตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าตัวของราคามันก็จะมาทดสอบในส่วนของแนวต้านด้านล่าง แต่ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ สังเกตได้อย่างไรก็คือถ้าเกิดว่าราคามันทะลุจริงเนี่ย ตัวที่ เกิดขึ้นมันต้องเป็นในส่วนของแท่งเทียน แบบนี้นะ แท่งเทียนตัน ไม่ใช่หางแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดหางตรงช่วงที่เป็นในส่วนของ แนวรับตรงนี้เนี่ย แสดงว่าตัวของ แนวรับตรงนี้ยังแข็งแกร่ง และยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่จุดที่มันเบรกออกไปนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีแท่งสีฟ้าอันใหญ่ ซึ่งบ่งบอกว่าตอนนี้ตัวของ แนวโน้มเป็นขาขึ้นค่อนข้างที่จะชัดเจน ส่วนมากแล้วเทรดเดอร์มักจะเข้าตอนที่มันเบรกเลย แต่เราจะไม่เข้าที่จุดนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราเข้าที่จุดเบรกเนี่ย โอกาสที่ราคามันจะกลับเข้าสู่โซนเดิม มันมีค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นเราก็จะรอต่อไปนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปอีก สิ่งที่คุณจะสังเกตเห็นได้ก็คือ มันจะมีการทดสอบรอบที่ 2 เกิดขึ้นนะ หลังจากที่เบรกออกไป ตรงนี้เบรกออกนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ราคาวิ่งกลับมาทดสอบตัวของแนวต้านเดิม ซึ่งตอนนี้มันทำหน้าที่เป็นแนวรับไปแล้ว เมื่อราคากลับมาทดสอบที่ตัวของแนวรับตรงนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราให้เราสังเกตตัวของแท่งเทียนก่อนเลย แท่งเทียนที่เกิดขึ้นตรงเส้นเนี่ยควรที่จะมีหางอยู่ด้านล่างแบบนี้นะ มันแสดงให้เห็นว่าตรงเนี้ยราคามีการดีดตัวกลับขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งปัจจัยละที่เราสามารถที่จะเช็คเพื่อที่จะเข้าเทรดได้ อันที่2ที่เราจะเช็คต่อมาก็คือเมื่อราคาเนี่ยมันพ้นตัวของแนวรับไปเสร็จสิ้นเรียบร้อย ให้คุณตีเส้นนะครับ ไว้ด้านบนไฮของแท่งที่ทดสอบตัวของแนวรับแบบนี้ และตัวของแท่งเทียนเมื่อไหร่ก็ตามที่มันปิดเหนือตัวของไฮ ของแท่งที่ทดสอบตัวของแนวรับเนี่ย มันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าตอนนี้ราคาจะกลับตัวเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้น อีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าในส่วนของ buy ตรงนี้ได้เลยนะ ตอนที่แท่งเทียนปิดส่วน stop loss เราก็จะอยู่ที่จุดต่ำสุดที่เราเห็นนั่นเอง ในส่วนของ take profit มีให้ใช้ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือเราจะใช้ในส่วนของจุด high เดิม ที่อยู่ตรงนี้ หรือว่าใครจะใช้ในส่วนของ risk to reward ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนมากแล้วเราก็จะใช้จุด high เดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจุด high เดิมเนี่ย เมื่อเราดูตัวของ risk to reward แล้วมันน้อยกว่า 1 ต่อ 1 ก็แนะนำว่าให้ใช้ 1 ต่อ 1 เป็นอย่างต่ำ แต่ถ้าเกิดว่ามันสูงกว่า 1 ต่อ 1 อยู่แล้วเนี่ย เราก็จะใช้ในส่วนของอัตราส่วนตรงนั้นเลยนะทำไมต้องใช้ตัวของจุด high เดิม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้จุด high เดิมเนี่ย โอกาสที่เทรดของเราจะประสบความสำเร็จมันก็มีค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะตอนนี้ตัวของราคาน่าจะกลับขึ้นไปได้อย่างต่ำๆเนี่ยก็คือจุดสูงสุดเดิมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างตรงนี้เป็นต้นสิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็จะเห็นได้ว่าเราก็สามารถที่จะทำกำไรในด้านของขาขึ้นได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็จะเกิดในส่วนของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดใหม่ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็จะเลื่อนตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด มาไว้ในช่วงที่เราเห็นเหมือนเดิมตรงนี้นั่นเอง อันนี้นะจุดสูงสุด อันนี้จุดต่ำสุดนะครับ สิ่งที่เราจะรอก็คือรอให้ราคาเนี่ยทะลุด้านใดด้านหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็กลับมา retest อีกรอบหนึ่งนั่นเอง ก็รอก่อนนะครับ อย่างตรงเนี้ยสิ่งที่คุณเห็นก็คือมันก็จะเกิดเหมือนเดิมเลยนะครับ นั่นก็คือมันจะมีแท่งสีฟ้าค่อนข้างที่จะใหญ่ที่เบรกหรือว่าทะลุออกไปจากตัวของแนวต้าน เมื่อมันสามารถที่จะทะลุแนวต้านตรงนี้ไปได้เนี่ย ตัวของแนวต้านตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้วนะครับ เมื่อราคาทะลุออกไป คุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยกลับมาทดสอบที่ตัวของแนวรับตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของหางเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็บ่งบอกให้เห็นว่าตอนนี้ตัวของราคาน่าจะผ่านลงไปไม่ได้ เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้โดยที่เราจะใช้ตัวที่ทดสอบเนี่ยตีเส้นไว้นะครับ เหมือนเดิมเลย ตีเส้นที่จุดสูงสุดไว้นะครับผม เมื่อเราตีเส้นที่จุดสูงสุดไว้เนี่ย คุณก็จะเห็นได้ว่าแท่งถัดมาราคาปิดมันอยู่เหนือตัวของจุดสูงสุดของแท่งที่ทดสอบ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าบายได้ทันทีนะ เราก็ซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss อยู่ด้านล่าง ส่วน high อย่างตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของ high หรือว่าจุดสูงสุดอ่ะ มันอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้มาก เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งอย่างต่ำอยู่ที่1 ต่อ 1 เท่านี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วนะครับ ในด้านของขาขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปยกตัวอย่างทางด้านของขาลงกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างทางด้านของขาลงกันบ้างนะครับ อันดับแรกสุดก็ให้เราหาจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดในกราฟให้เจอก่อนนะ อย่างตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของจุดต่ำสุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ และจุดสูงสุดก็จะอยู่ทางด้านของบนทางนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอให้ตัวของราคาเนี่ยมันสามารถที่จะทะลุในส่วนของจุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดเหมือนเมื่อกี้เลยนะ ไม่เกี่ยวกับว่าตอนนี้ตัวของราคาเป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าขาลงนะครับ มันจะเป็นแนวโน้มอะไรก็ได้ แต่เราจะดูแค่ตัวของ Breakout จากช่วงราคาที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเอง เราก็รอนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันมีการ ดีดตัวลงค่อนข้างที่จะรุนแรง การที่มัน breakout แล้วก็เป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเบรกออกจริงแต่เป็นแท่งเล็กๆแบบนี้ โอกาสที่ราคามันจะไม่ใช่ breakout จริงๆ มันมีค่อนข้างที่จะสูงนะ เพราะฉะนั้นเราจะมองหาตัวแท่งที่ มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ไว้ก่อน เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคา มันก็จะขึ้นมาทดสอบในส่วนของ ตัวของแนวรับตัวนี้ละ เพราะว่ามันเบรกออกไปที่แท่งนี้นะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยมันขึ้นมาทดสอบ การทดสอบครั้งแรกของมันที่เกิดขึ้น อย่างที่เห็นก็คือตัวของราคามันมีตัวของหางเกิดขึ้นก็จริงนะครับ ตรงนี้นะ แต่ เราจะวัดในส่วนของจุดโลจุดต่ำสุดด้านล่าง ซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าราคามันไม่สามารถที่จะทะลุตัวของจุดต่ำสุดไปได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดเข้าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็ยังไม่เข้า เพราะว่าแท่งเทียนเนี่ยราคามันต้องปิด ลงมาต่ำกว่าจุดต่ำสุดตรงนี้ก่อน เราถึงจะเข้าเทรดได้ เมื่อเวลาผ่านไปอีกสิ่งที่คุณเห็นก็คือตัวของราคาเนี่ยมันก็มีการกลับขึ้นไปข้างบน เสร็จสิ้นเรียบร้อย มันก็เกิดการเบรกหรือว่าการทะลุ แล้วก็กลับขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อ กลับขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่ง คุณก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวของแท่งเทียน มันเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีหางค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เมื่อเราเห็นแบบนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราจะตีในส่วนของจุดต่ำสุดไว้เหมือนเดิมเลย พอเราตีจุดต่ำสุดไว้ ก็จะเห็นได้ว่าอีกแท่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นแท่งเทียนที่มีราคาปิดต่ำกว่าจุดต่ำสุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดทางด้านของขา sell ได้นะครับ เราก็ short เลยนะ แล้วตั้ง stop loss ไว้ที่จุด swing high หรือว่าจุดสูงสุดที่เราเห็นนะครับ ส่วน take profit อย่างตรงนี้เนี่ย ตัวของจุดต่ำสุดมันต่ำกว่า1ต่อ1 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มเป็นในส่วนของ1ต่อ1นะครับ ก็จะอยู่ค่อนข้างที่จะลึกหน่อยนะ แล้วเราก็ รอต่อไป ก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันสามารถที่จะทำกำไรได้ เมื่อราคามันทำกำไรได้เนี่ย คุณก็จะได้ในส่วนของจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดใหม่ เราก็เลื่อนเส้นนะครับ ตามเลย ตามจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดใหม่ที่เกิดขึ้น เสร็จสิ้นเรียบร้อยรอให้ราคามันเบรกด้านใดด้านหนึ่งไปก่อน นะ โอเค เราจะมาดูตัวอย่างตรงนี้กัน ตรงนี้ราคามันเบรกด้านบนนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยราคากลับมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง แต่ปรากฏว่ามันไม่มีหางเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังเข้าเทรดไม่ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีหางเกิดขึ้น แต่เมื่อมันมีหางเกิดขึ้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะวางตัวของ จุดสูงสุดไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวที่มีหางที่ทดสอบที่เส้นพอดี พอเราวางตัวของจุดสูงสุดไว้เนี่ย เราคาดหวังว่าตัวของแท่งเทียน มันต้องมีราคาปิดที่สูงกว่าตัวนี้เราถึงจะเข้าในส่วนของ buy แต่ปรากฏว่ามันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเข้า buy ไม่ได้นั่นเอง และเมื่อเวลาผ่านไปอีกราคาก็จะไปทะลุทางด้านของ แนวรับสำคัญที่ด้านล่าง เราก็จะรอเวลาต่อไปนะครับ อย่างตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของราคาเนี่ยมันไม่ได้กลับเข้ามาทดสอบตัวของแนวต้านที่เราตั้งไว้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าเทรดอะไรได้นะ แล้วพอเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันก็จะมีในส่วนของจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เราก็ลากเส้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือช่วงที่เราจะดูว่ามันจะเกิดการ breakout เกิดขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเกิดการ breakout ซึ่งเป็นแท่งสีฟ้าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะ เมื่อเกิดการ breakout เสร็จสิ้นเรียบร้อยเป็นแท่งสีฟ้าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคากลับเข้ามาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อราคากลับเข้ามาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่บอกว่าเราต้องสังเกตตัวของแท่งเทียน นะ ตรงนี้เป็นหางเป็นหาง แบบนี้นะครับ แสดงว่าตรงนี้มันเป็นในส่วนของแนวรับที่ค่อนข้างที่จะดี วิธีการต่อไปของเราจะทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ตีจุดสูงสุด เอาไว้แบบนี้ จะเห็นได้ว่าอีกแท่งถัดมาเนี่ย มันก็จะทะลุในส่วนของจุดสูงสุด แล้วก็ราคาปิดของแท่งเทียนจะอยู่เลยจุดสูงสุดขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้า buy ตรงนี้เลยนะครับ เข้า buy ปุ๊บ แล้วก็ stop loss จะอยู่ที่สวิง ส่วน take profit ก็จะใช้จุดสูงสุดที่เราเห็น ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เท่านี้เราก็สามารถที่จะตั้งได้ละ แล้วเราก็รอเวลาต่อไปนะครับ ซึ่งจากตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าคุณก็สามารถที่จะทำกำไร ทางด้านของขา ขึ้นได้แล้วนะครับ เมื่อราคามันสามารถที่จะทำกำไรได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ย ให้คุณเลื่อนตัวของ จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดไปที่ใหม่ได้เลยนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยผมก็จะรอให้ออเดอร์หนึ่งมันทำกำไรหรือว่ามันขาดทุนก่อน ผมถึงจะเลื่อนตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดไปที่ใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าออเดอร์ที่เราเปิดอยู่ยังไม่มีการทำกำไรหรือว่าขาดทุนเนี่ย ผมจะไม่เข้าออเดอร์ที่ 2 หรือว่าจะยังไม่ย้ายตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดนะครับ แต่เมื่อมันทำกำไรเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะย้ายจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดเป็นตัวของปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวของราคามันมีการเบรกในส่วนของแนวต้านสำคัญด้านบน เมื่อราคาสามารถที่เบรกได้ มันก็จะกลายเป็นในส่วนของแนวรับ เมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเกิดตัวของแท่งเทียนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ มาทดสอบตัวของ แนวรับเดิมของมันเนี่ย มาทดสอบแนวต้านเดิมของมัน ซึ่งตอนนี้กลายเป็นแนวรับไปละ ตรงนี้นะครับ เป็นหางเหมือนกัน เมื่อเป็นหางแบบนี้เกิดขึ้น สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็จะตีในส่วนของจุดสูงสุดไว้เช่นเดียวกัน รอให้ตัวของราคามันมีราคาปิดที่สูงกว่าจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแท่งถัดมานะ เราก็จะเข้าในส่วนของ buy ตรงนี้จุดสูงสุดอยู่ ใกล้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ ตั้งอยู่ที่ 1.1 เท่า แล้วเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ละ เมื่อเราทำกำไรได้จากตรงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะมีจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้น เราก็ย้ายแบบนี้นะครับ เราก็จะย้ายมันนะ มาเป็นในส่วนของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดใหม่ที่เกิดขึ้น วิธีการนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำ win rate ได้ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยทีเดียว ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่หาจุดสูงสุดแล้วหรือว่าจุดต่ำสุดไม่เก่ง หรือว่าขี้เกียจดูเนี่ย ก็สามารถที่จะเพิ่ม indicator เข้าไปได้นะ กดไปที่ indicator นะครับ แล้วก็พิมพ์ pivot นะครับผม เราจะใช้ตัวของ pivot high low ในการดูจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะมีตัวของจุดสูงสุด แล้วก็จุดต่ำสุดณปัจจุบันให้เราดู ถ้าเราจะเช็คจากตรงนี้เนี่ย เราก็อาจจะใช้ 2 จุดนี้เป็นหลักนะ นั่นก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ใช้ 2 จุดสุดท้ายเป็นหลักเสมอ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปมันจะมีจุดขึ้นมาใหม่ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะใช้จุดเนี้ยเป็นในส่วนของจุดสูงสุดได้ ส่วนจุดต่ำสุดก็ยังเป็นในส่วนของจุดเดิมอยู่นั่นเองนะครับ เมื่อเกิดจุดใหม่ขึ้นมาเราก็เลื่อนตามเท่านั้นเอง เราก็สามารถที่จะใช้ตัวของ Pivot High Low ในการเช็คตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับวิดีโอการใช้ตัวของ Breakout ร่วมกับตัวของ Retest ข้อควรระวังก็คือการดูจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดบางคนอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ indicator ประเภท Pivot High Low หรือว่า Higher High Lower Low ที่เป็น indicator ที่บอกจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดมาช่วยคุณในการวิเคราะห์กราฟได้ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือการ Breakout ของมันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีเวลาเฝ้ากราฟค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เหมือนกับระบบเทรด 5 นาทีส่วนใหญ่ที่คุณต้องมีเวลาในการดู ยิ่งคุณใช้ตัวของกราฟเปล่าได้เนี่ยคุณก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ วิธีการนี้มันเป็นวิธีการเทรดที่ค่อนข้างที่จะ safe แต่ไม่ใช่ว่ามันจะมีทุกครั้งที่เกิดการ breakout ออกไป เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเกิดว่า breakout ออกไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วราคาไม่กลับมาทดสอบ ก็ต้องปล่อยมันไปนะครับ แล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆในการเทรด ส่วนวิธีนี้สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับคู่เงินคริปโต หรือว่า Time Frame อื่นๆที่เหมาะสมกับตัวของคุณได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ golinkfx ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามกันด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe golinkfx แล้วพบกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ